เช็คสิทธิ์ด่วน ใครบ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโควิดล่าสุด คนละ ห้าพัน บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ประกันตน เป็นมาตรการช่วยเหลือในระยะเร่งด่วน กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อลดผลกระทบในระยะสั้นสำหรับกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการทั้งในและนอกระบบประกันสังคมโดยเป็นการทดแทนมาตรการช่วยเหลือตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ระยะเวลาในการให้ความช่วยเหลือ หนึ่ง เดือน ซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่ง ขยายพื้นที่จากเดิม หก จังหวัด ซึ่งก็มีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร เพิ่มเติมอีก สี่ จังหวัดก็คือ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา โดยเป็น สิบ จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และก็เข้มงวด สอง เพิ่มประเภทกิจการ รวม เก้า สาขา จากเดิม สี่ หมวดกิจการได้แก่ หนึ่ง ก่อสร้าง สอง ที่พักแรม และบริการด้านอาหาร สาม ศิลปะ บันเทิง และนันทนาการ สี่ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ซึ่งก็เพิ่ม ห้า หมวดกิจกรรมได้แก่ หนึ่ง ขายส่งและการขายปลีก ซ่อมยานยนต์ สอง ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สาม กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน สี่ กิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการ ห้า ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร ในส่วนของรูปแบบการให้ความช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ นายจ้างและผู้ประกอบการรัฐบาลจะยังคงจ่ายให้นายจ้างตามจำนวนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อคนต่อหัว ซึ่งสถานประกอบการจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ ในส่วนของลูกจ้างนะคะ ก็จะจ่ายเพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย บาทต่อคน จากที่ลูกจ้างจะได้รับตามมาตรการช่วยเหลือเดิมเพียง สองพัน บาทต่อคน ซึ่งเมื่อรวมกับการจ่ายชดเชยเยียวยาร้อยละห้าสิบของรายได้ให้ลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สัญชาติไทยจะได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน แล้วก็เพิ่มสิทธิ์ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบันจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อคนสำหรับผู้ที่อยู่นอกระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม อาชีพอิสระ ขอให้ไปขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมเป็นมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อคน ส่วนผู้ที่อยู่นอกระบบประกันสังคมที่เป็นผู้ประกอบการ นายจ้าง กรณีมีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมเป็นมาตรา สามสิบสาม ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่นายจ้างจะได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อหัว ต่อสถานประกอบการ สูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน ขณะเดียวกันลูกจ้างสัญชาติไทยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อคน ในกรณีที่ไม่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อคน ขยายมาตรการช่วยเหลือเดิมให้เฉพาะผู้ประกอบการในหมวดร้านอาหาร เครื่องดื่มในโครงการคนละครึ่งที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับผู้ประกันตนประกันสังคม ก็จะได้รับความช่วยเหลือ สามพัน บาทเท่ากัน ส่วนผู้ที่ประกอบการในระบบถุงเงิน โครงการคนละครึ่ง และโครงการเราชนะ ขยายความช่วยเหลือจากเดิมเฉพาะหมวดร้านอาหารและเครื่องดื่มเป็น ห้า กลุ่ม ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านโอท็อป ร้านค้าทั่วไป ร้านค้าบริการ และกิจการขนส่งสาธารณะ ซึ่งไม่รวมกิจการขนาดใหญ่ กรณีที่มีลูกจ้างขอให้ไปขึ้นทะเบียนกับประกันสังคม ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่นายจ้างจะได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อคน ต่อสถานประกอบการ สูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน และลูกจ้างสัญชาติไทยจะได้รับเงินช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อคน กรณีที่ไม่มีลูกจ้างให้ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะได้รับเงินในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ